ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมสร้างบันได แต่ก่อนที่ผมจะมาสร้างบันได ผมกลับมาที่บ้านทำเพิงจอดรถชั่วคราว เมื่อประมาณปี 2017 ด้วยเงินสนับสนุนของพี่ชายของผมให้สร้างที่จอดรถและร้านของเล่นไว้ที่หน้าบ้าน จากนั้นไม่นานผมจุดธูป9ดอก เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณ architect และวิศวกรเข้ามาสิงสถิตในร่างกายของผม และเขียนแบบมั่วๆขึ้นมาหนึ่งแบบก็เลยได้เป็นบ้านหลังน้อย พี่ช่างถึงกับงงว่าพี่เอาโครงถักไปไว้ทำไมที่ปลายชายคา ผมก็เลยบอกพี่ช่างไปว่า อ๋อ ไม่มีที่ไว้ มันแคบๆ ก็เลยไปไว้ตรงนั้นแหละ อยากมี อ๋อ ล้อเล่นพี่ ผมเอาไว้ซ่อนรางน้ำฝนนะครับ ไม่มีอะไรมาก รื้อด้านหน้าออกเพื่อรีโนเวทใหม่ทั้งหมดตามแบบที่ผมวาดไว้นั่นเองครับ เราทั้งคู่เก็บหอมรอมริบ ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยครับทุกท่าน จากแบบที่เขียนมั่วออกมาก็เป็นแบบนี้แหละครับ สวยไหมล่ะ เออเฮ้อเราก็ทำได้นี่นา จะบ้านน้อยบ้านใหญ่มันไม่สำคัญหรอกครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ บ้านหลังนี้จอดรถได้แค่คันเดียว ถ้าอยากมีอีกคันหนึ่งต้องทุบคันเก่าให้พังก่อนครับ แล้วไปซื้อใหม่ถ้ามีเงินนะครับ บ๊ายบาย